มันหักออก ประมาณครึ่งหนึ่ง ของก้านจั่นนะครับท่านผู้ชมหาเรื่องก้านจั่นหักนะครับ โดยใช้ก้านจั่นเก่านะครับที่เก็บเกี่ยว ผลผลิตไปแล้วนะครับมาตัดดามไว้แทนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต จั่นอินทผลัมนะครับ ที่ก้านจั่นหักนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ใน ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการ ดามก้านจั่นนะครับที่หักนะครับท่านผู้ชม ของอินทผลัมนะครับ หักนะครับท่านผู้ชม เราจะมาแก้ปัญหานะครับ เรื่องก้านจั่นหักครับท่านผู้ชมวันนี้ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเมื่อพบว่า ก้านจั่น นะครับ ได้หักออกไปนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ มันหักก้านจั่นตรงที่พาดไม้ตรงนี้นะครับหักนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องมาดามกัน นะครับเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของ ผลที่หลังจากผสมเกสรได้ประมาณ สามเดือนนะครับท่านผู้ชม ก็มาถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชม จันทร์ที่ ก้านจั่นหักนะครับแล้วก็ผมทำการ ดามไป ตั้งแต่ ในครั้งที่แล้วนะครับท่านผู้ชม มาถึงวันนี้นะครับก็ลูกก็ เริ่มเข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมได้ ดามก้านนะครับ ที่หักไปนะครับ ก็เหลือไม่ถึงครึ่งนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้ดามไป ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ ระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับจันนี้ก็ ผสมเกสรวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ได้สี่เดือน กว่าแล้วนะครับ โตขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ วันที่ ผมได้ดามก้านจั่นที่หักไปนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เริ่มเข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นการ แก้ปัญหาได้ ระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เมื่อพบว่า ก้านจั่นหักนะครับผมก็ ทำการดามไปเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนนี้ครับ แต่ก่อนนี้นะครับท่านผู้ชม ในเมื่อปีที่แล้วนะครับมีก้านจั่นหักลักษณะ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม หลายจั่นทีเดียวนะครับ ผมว่าลูกคงไม่โตนะครับก็เลย ตัดทิ้งไป ทุกจั่นนะครับที่ก้านจั่นหักครับท่านผู้ชม ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้ว่า ทำการ ดามจั่นแบบนี้ ทำการดามก้านจั่นแบบนี้ ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบผมก็เลยมาทดลองดูนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับท่านผู้ชม ครับ ก้านจั่นยัง ไม่แห้งนะครับก็ยัง เหมือนกับก้านจั่นทั่วๆไปครับ ก็บางส่วนนะครับ ที่ท่านผู้ชมมี สวนอินทผลัม นะครับมีแล้วก็ก้านจั่นหักลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับท่านผู้ชมก็ ทำการดามก้านจั่นไว้ก่อนนะครับ ทำให้ ลูกนั้นไม่ไม่ทิ้งป่า ก้านจั่นของ อินทผลัมต้นนี้หักแล้วก็ดามเอาไว้ลักษณะนี้ครับ ท่านผู้ชมที่พบก้านจั่นหักลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับเราก็ ทำการดามไว้ก่อนครับโดยเอา ก้านจั่นที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับหรือว่าวัสดุอย่างอื่นนะครับ ที่ลักษณะโค้งๆหน่อยนะครับมาดามไว้ ครับ ก็จะทำให้อินทผลัมนั้น โตได้นะครับเข้าสีได้ แล้วก็สามารถ เก็บเกี่ยวได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับท่านผู้ชม ครับผมก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันแล้วนะครับว่า โตได้เข้าสีได้แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับท่านผู้ชม ไม่มี แห้งนะครับ ปกติแล้ว ก้านจั่น ที่หักแบบลักษณะผมนะครับไม่ทำการดามไว้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเหี่ยวแห้งผลก็จะเหี่ยว ครับท่านผู้ชม แต่มาถึงวันนี้นะครับ ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ